ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปเลยครับผมแต่ตอนนี้ก็คือทุกอย่างก็จบด้วยกันด้วยดีครับ
ได้คุยกับน้อง เรียบร้อยดี
ใช่ครับใช่ครับก็ได้คุยกับน้องเรียบร้อยแล้ว
คือเหตุผลที่ไปกันไม่ได้เรื่องอะไรคะที่แบบความรักเรามันไปต่อไม่ได้
คือผมว่ามันก็มีมันเป็นเรื่องของผมกับน้องด้วยที่มัน มีจุดบางจุดที่มันก็ทำให้ไปกันไม่ได้เนี่ยเราก็ได้มีการพูดคุยกันมันก็มีบางส่วนที่เฮ้ยเรา ก็มีความผิดที่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะไปกันไม่ได้จริงๆครับ
ตอนนี้ยังคุยอยู่สัมภาษณ์มา
นานมากครับนานมากครับนานมาก
เอาละครแล้วเรื่องนี้ก่อนเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้เหมือนพวกเราก็หายแบบเหมือนโตโต้ก็หายไปนานเลย
ใช่ครับก็กลับมาเรื่องนี้ก็คิดว่า จะออกมาได้ด้วยดีเป็นละครที่ตั้งใจมากๆอีกหนึ่งเรื่องครับแล้วก็ ฉีกกว่าทุกบทบาทที่เคยเล่นมา
เห็นว่าร้ายใช่ไหมคะเรื่องนี้
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างความร้ายคือร้ายยังไง
โอ้โหต้องบอกว่า ร้ายมากผมคือ ถ้าหนึ่งเรื่องที่มีร้ายก็คงจะเป็นบอส อย่างนั้นเลยครับ
ทำไม spoil ได้ไหมว่าความร้ายของเขาจะแบบเป็นแบบไหนเกรี้ยวกราด รักหรือว่ายังไง
ก็จะเป็นโอ้โหเกรี้ยวกราดเลยเกรี้ยวกราดเลยก็ โอ้โหเออะเนี่ยคือใช้เสียง
อ่า
ใช้พลังเยอะมากใช่ครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มันท้าทายผมมากจริงๆ
มันตรง character กับเราไหมความเกรี้ยวกราดคุณเป็นคนแบบนี้ไหม
ไม่
ไม่
ซึ่งถ้าทุกคนได้ดูได้สัมผัสผมคิดว่าทุกคนจะได้เห็นว่าความแตกต่าง มันคนละขั้วเลยครับ
อะไรที่เป็นเหตุผลให้ตรงมา
รับ
ร้ายขนาดนี้
อยากเล่น อยากเล่นอยู่แล้วเคยพูดกับทางช่องอยู่แล้วว่าอยากเล่นร้ายอยากเล่นร้ายมากๆสักหนึ่งเรื่องเลยครับซึ่งเรื่องเนี้ยก็เลยได้รับโอกาสได้เล่นจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากทำให้มันเต็มที่มากๆเราพยายามแบบทำการบ้านกับบทให้ได้เยอะมากที่สุด หาตัวละครให้ได้เยอะมากที่สุดเพื่อที่มันมีอะไรบ้างที่มันจะฉีกกว่าทุกการเล่นที่เคยเล่นมาเลยครับ
เพราะอย่างของผมก็คือเราเป็นพระเอกมาก่อนก็จะห่วงภาพลักษณ์ห่วงความเป็นพระเอกอะไรแบบนี้พอกระโดดมาเล่นร้าย ก็จะห่วงความเป็นพระเอกไงของเราไม่ห่วงความเป็นพระเอกเรา
ผมไม่ห่วงเลยผมว่าผมอยู่ในฐานะนักแสดงอะแล้วก็คำว่านักแสดงมันสามารถที่จะเล่นในทุกบทบาทไม่ใช่ว่าต้องไปเล่นเป็นพระเอกอย่างเดียวการที่ผมมาเล่นไลฟ์เนี้ยผมว่า มันมีอะไรให้ผมได้เล่นเยอะกว่าด้วยซ้ำอะมันมีเลนส์ที่กว้างมากๆผมได้ไลฟ์ในแบบที่เฮ้ยเราไปทำการบ้านมาแล้วเราได้ภาพในสิ่งที่เราอยากทำเราได้เสนอว่าเฮ้ยเราไปได้มากกว่านี้ไหมมันฉีกไปได้มากกว่านี้ไหมผมว่าผมสนุกกับการที่เฮ้ยเราได้เล่นไลฟ์ด้วยซ้ำอย่างเงี้ยมัน มีความสุขจริงๆนะเวลาที่ได้ไปเล่นมันเหมือนเราได้ไประเบิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
แต่ตรงหายจากละครไปนานเหมือนกัน
หลักเท่าไหร่หลักปีหลัก
หลัก
เรื่องล่าสุดคือ
เรื่องเกม
<laughs>
เรื่องสุดท้ายที่เล่นมาเรื่องอะไรคุณชาย
คุณชาย คุณชาย
อ๋อ
ใช่ครับตั้งแต่คุณชายแล้วก็จริงๆก็มีถ่ายอีกหนึ่งเรื่องแต่ว่าเดี๋ยวรอ
อืม
on air ยังไม่แน่ใจวันแล้วก็อีกเรื่องนี้ก็ เร็วๆนี้
อืมพี่ถามถึงเรื่องกลิ่นมาลี เออที่ รอ on air ในความรู้สึกของนักแสดงอย่างตรงเพราะว่าทุกอย่างมัน
อ่าฮะ
จบหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันยังไม่มีกำหนด
ตอนนี้ยังไม่ได้ยังมีกำหนดการ on air เลยเรารู้สึกไงบ้าง
อืม
ก็ กลิ่นมาเรียเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่ใช้เวลาถ่ายคือต้องบอกว่าปีหนึ่ง
อืมอืมนานมาก
แล้ว โห location ไปในที่แบบว่า เราไปกันในช่วงที่แบบร้อนๆอย่างนั้นเราเต็มที่มากๆเลยครับแต่ว่า ก็อยากที่ให้ทุกคนได้ดูอีกเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มันสนุกมากเป็นละครพีเรียด
อืมซึ่งตอนนั้นตรงก็ทุ่มเทกับละครเรื่องนี้แทบจะแบบ
มากๆเรื่องนั้นก็ทุ่มเทมากๆไม่ขอโทษครับไม่ว่าจะเป็นการขี่ม้าหรือว่า
อืม
ในตัวละครต่างๆก็ตีความอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ท้าทายมากๆแต่ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะได้ on ตอนไหน
อ่า อ่ะ
ก็หวังว่าจะได้ on เนาะหรือเปล่า
เออ
ต้องได้ on อยู่ครับ
ก็รอลุ้นกันอ่ะ
อ่ารอลุ้นกันรอลุ้นกัน
อ่ะ
อ่ะทีนี้
อีกเรื่องหนึ่งหลายคน
อ๋อหลังเรื่องหัวใจ
ว่าไม่เห็นหน้าเห็นตายังไงคะตอนนี้หัวใจ
หัวใจเป็นยังไงคะคุณ
ครับผม เอาทำไมเงียบกันล่ะครับ
เอา งี้ขอถามเลย นี่กับเรื่องความรักที่ผ่านมาที่เพิ่งเลิกกันไป อ่า
ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปเลยครับผมแต่ตอนนี้ก็คือทุกอย่างก็จบด้วยกันด้วยดีครับ
ได้คุยกับน้อง
ตอน
เรียบร้อยดี
ใช่ครับใช่ครับก็ได้คุยกับน้องเรียบร้อยแล้ว
คือเหตุผลที่ไปกันไม่ได้เรื่องอะไรคะที่แบบความรักเรามันไปต่อไม่ได้
คือผมว่ามันก็มีมันเป็นเรื่องของผมกับน้องด้วยที่มัน มีจุดบางจุดที่มันก็ทำให้ไปกันไม่ได้เนี่ยเราก็ได้มีการพูดคุยกันมันก็มีบางส่วนที่เฮ้ยเรา ก็มีความผิดที่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะไปกันไม่ได้จริงๆเลยครับ
ตอนนี้ยัง hurt อยู่ไหมคะ
ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเฮ้ยร้องไห้เสียใจขนาดนั้นครับมันผ่านระยะเวลามันผ่านมาค่อนข้างนานมากแล้วแล้วก็ตอนนี้คือทุกคนตัวน้องเองก็ต่างไปเติบโตแล้วเรียบร้อยเลยครับผมก็
เหมือนในตอนแรก
ได้ครับ
เหมือนในตอนแรกดูเหมือนความรักครั้งนี้มันก็แบบ
ก็มุ้งมิ้งก็น่ารักดี
เออ ดูไปได้สวย
ครับ
อืม
ผมว่ามันก็ด้วยระยะเวลาแหละผมว่ามันคงจะมีอะไรหลากหลายอย่างเลยให้เราได้เรียนรู้มีอะไรที่มันจะเข้ามาในระยะเวลาที่มันจะต้องเรียนรู้กันเนี่ย มันก็ มันก็เป็นสิ่งที่พูดยากเนาะมันไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่า จะไปกันได้ไหมหรือไม่ได้
แต่ช่วงที่มันเป็นรอยต่อมันจะดันมีภาพ ออกมาทำภาพหลุดที่แบบบนเรือนู่นนั่นนี่จนหลายคนจับตา
เราแบบ อีกคนนึง
เออจับตามองเออ
อ๋อไม่ ที่ผมไปขึ้นเรือแล้วมีรูปโดรนขึ้นใช่ไหมครับหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
อ่ะ อ่าที่ มีแก๊งเพื่อนด้วยเออว่า
คือกลายว่าคนจับตามองว่าแบบภาพนั้นมีตรงกับผู้หญิงอีกคนอะไรแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นชนวนหนึ่งหรือเปล่าในการเรื่องเลิกรากัน
จริงๆ ไม่ครับคือจริงๆในอาการไปนั้นผมไปเที่ยวกับเพื่อน
อืม
แล้วคือในเรือนั้นก็คนเยอะมาก
อืม
ไม่ใช่แค่ผมไปสองคนนี่ครับก็ในเรือนั้นเยอะมากจริงๆครับแล้วก็เป็นการแบบไปปาร์ตี้กันกับเพื่อนๆครับ
แปลว่าตรงยืนยันว่าความสัมพันธ์ที่จบลงคือจบลงด้วยดีไม่เกี่ยวกับมือที่สามหรืออะไร
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
มีผลกับความรักครั้งต่อไปของเราไหมอ่ะพอความรักที่ผ่านมาก็ไม่ได้สมหวังทุกครั้งเนาะ มันมีผลกับครั้งต่อไปไหม
มีผลไหม มันก็ มันมีผลไหมคือผมก็ไม่ได้อยากไปโฟกัสว่ามันจะมีผลหรือไม่มีผลอะไรเงี้ยอย่างตอนเนี้ยมันจบกันไปแล้วผมก็ตั้งใจทำงานคือตอนเนี้ยเราก็มาโฟกัสที่งานอย่าง Wicked Game เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจมากๆอย่างหนึ่งเลยครับ
ตอนนี้เปิดใจได้ยัง
เปิดใจหรือยังก็ จริงๆก็ไม่ได้ถึงขั้นเปิดใจไม่เปิดใจอะไรเงี้ยมันก็คือการใช้ชีวิตไปในแต่ละวันแต่ละวันว่าเราจะพบเจออะไรบ้างเราไม่มีทางรู้ก่อน แต่ตอนเนี้ยคือผมก็ถ่ายละครหนักมาก
แล้วโสดนะคะ
มากๆครับผม
โสดนะคะ
ครับ
จบแล้วจบแล้ว
พี่โอบมาช่วยนะช่วยนะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม